ท่าวันทยาวุธ ความมุ่งหมาย เพื่อให้ปฏิบัติได้ถูกต้องตามแบบฝึก และเป็นระเบียบแบบแผนเดียวกัน ประโยชน์ใช้แสดงการเคารพในทหารชั้นสัญญาบัตร คำบอกเป็นคำบอกแบ่งใช้คำบอก วันทยาวุธ การปฏิบัติแบ่งออกเป็น2จังหวะ จังหวะหนึ่ง เมื่อได้ยินคำบอก วันทยาวุธจังหวะหนึ่ง ให้ผู้ปฏิบัติใช้มือขวายกปืนในลักษณะคีบขึ้นมาตรงหน้า จากนั้นเปลี่ยนเป็นกำรอบฝาข้อลำกล้องปืน หันฝ่ามือไปทางซ้าย นิ้วทั้งสี่เรียงชิดติดกันอยู่ใต้โครงศูนย์หน้า โดยให้ปืนทั้งกระบอกตั้งตรงตลอดเวลา มาอยู่ที่กึ่งกลางลำตัว ปืนห่างจากลำตัวประมาณ1ฝ่ามือ ด้ามปืนหันชี้ออกไปในทิศทางตรงหน้า ปลอกลดแสงอยู่แนวระดับสายตา แขนขวาท่อนบนแนบชิดติดลำตัว พร้อมกันนั้น ให้ยกมือซ้ายขึ้นมาเป็นรูปครึ่งวงกลม นิ้วทั้งสี่เรียงชิดติดกัน พร้อมตบจับหันฝ่ามือไปทางขวา ตบกระชับฝาข้อลำกล้องปืน โดยพยายามไม่ให้กระบอกปืนมีการเคลื่อนไหวใดๆ นิ้วหัวแม่มือของมือซ้ายอยู่ตรงรูที่6ของฝาครอบลำกล้องปืน นับจากล่างขึ้นบน นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้อยู่แนวระดับเดียวกัน แขนซ้ายท่อนบนแนบชิดติดลำตัว น้ำหนักปืนทั้งกระบอกอยู่ที่มือซ้าย ส่วนอื่นๆของร่างกายยังคงอยู่ในลักษณะท่าตรง สายตามองตรงไปด้านหน้าในแนวระดับ จังหวะ2เมื่อได้ยินคำบอก วันทยาวุธจังหวะ2ให้ผู้ปฏิบัติใช้มือซ้ายจับถือปืนไว้ให้มั่นคงในลักษณะเดิม ปล่อยมือขวาจากการจับปืนแล้วสะบัดมือลง ในลักษณะการฟันมืออย่างแข็งแรง โดยให้ปลายนิ้วชี้มือขวาสัมผัสกับลาดพันท้ายปืน นิ้วทั้งสี่เรียงชิดติดกันทำมุมประมาณ 45 องศากับพันท้ายปืน นิ้วหัวแม่มืองอและทาบทับ ไปกับสันพันท้ายปืน แขนขวาเหยียดตึง หมายเหตุ ท่าทางขวาทางซ้ายวันทยาวุธยังคงปฏิบัติเช่นเดียวกับท่าตรงหน้าวันทยาวุธ แต่เพิ่มเติมการปฏิบัติในขณะลดมือขวาลงให้สะบัดหน้าไปทางขวาหรือทางซ้าย ลักษณะท่าแลขวาหรือแลซ้ายอย่างแข็งแรง วันทยาวุธจังหวะ1วันทยาวุธจังหวะ2
วันทยา วุธ